โอ้มื้อนี้ไปหากิน
เพิ่งคือมีได้เสนอได้
ไปหากิน
มองโว้ยเห็น
มื้อนี้จะไปหาหอยเลอะ
เดี๋ยวว่ามัน
รู้จักหอยเลอะอยู่บ่พี่น้อง ความเตรียมพร้อม
ก่อนนี่
เออ จะลิ้นเหรอ
ก่อนนี้ ให้เราชนะมาซื้อมีด
โอ้ รอพอแปรละ จะเริ่มเลยรอพอแปรละ
นี่นายวงหนึ่งนี่ ดูต้องขาวป่ะ เส้นทางมันแล่นตรงนี้เหรอ
บวง
เส้นทางหากินเดี๋ยว
ก็ติดชีวิตผู้เก่งไง ผ่าน
หมดทีมทีมมะมงมัน
โน่เหรอ
วันละนิบ วันละนิบเจอนี่มันไม่ได้มาเหนียว เย้ดิ ฟังหนักไว้ด้วยหูมัน
โอ้
หอดป่าละ
นก
เอาปัดกายปลาปองมันเอาเอา
หาเบิ่งนี่ครับ
ปลาไอ้โกมัน
หอยเลอะ
ปลาปองเอาก่อนละ อ๋ออีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยว ตัวก่อนเก็บ
ที่โลไหนคือไม่ได้หู
มาข้างเรื่อง ไปไม่ได้ครับเขาบอกว่า
เป็นเลิกผ่านติวสมอยบ่ ปะมีได้ครับบงนี้ เรามาพบแล้ว รูหอยเลอ <laughs> นี่นาย
เล่นปูน
มองนี้ละ
เล่นปูน นี่เหรอได้ตัวแรกหรือสองนี่หรอ
เป็นฟอร์ดอยู่
คนใหญ่
ซิโลไหนเควเบิ่งนะมึง
ได้ ได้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 
ได้แล้ว
ได้ไหม นี่
นี่ครับ โอ้เราไม่เห็นล่ะ อันนี้ล่ะพี่น้องหอยเลอะ
ผ่านจอครับผ่านจอ
อืมได้การ คุดไหมนาย
ผ่านจอครับ
ขั้นตอนการหาหอยเลอะครับ เพิ่มมีจักหอยเลอะนี้เด้อ เขาห้องหอยเผอในภาคกลาง หอยทากบ่ ขี้ขมบ่ไหน
กินกันแล้ว
สลาผมจะมีวัดแสบกันดอก <laughs> แต่ว่าไทยมักก็มักเนาะ สักตันได้จักโตแล้ว สาม โอ้หากินยากแต่หาก็อยู่อู้ ซื้อเอากิโลละสองร้อย